ThamePo ซีรีส์ Heart That Skip a Beat
คือด้วยความที่อ่าซีรีส์ของเราเป็นเกี่ยว
จบแล้ว
T-Pop ด้วยนะครับ ก็มันก็เกี่ยวการเต้นบอยแบนด์อยู่แล้วใช่ครับ
เออ
ก็ด้วยความที่ member นะครับในวงเนี่ย member ห้าคนเนี่ย
เฮ้ย
ครับ
มันก็เป็นศิลปินอยู่แล้ว
มันยังไง
จ้
เฮ้ย
และในเรื่องก็เป็นศิลปินอีกนะครับ
า
เฮ้ยแสดงว่า
และแปลว่าเราทำถึงแน่นอน
นี
เฮ้ย
่
วันนี้มาถาม part พวกเรามากเพลงล่าสุดที่ปล่อยไปโหกระแสดีมาก
เพลงอะไรครับ
อืม
โอ้ย
อ๋อ ให้เราตอบ
ดี
อ่าเพลงเพลงอะไรครับ LYKN
หนึ่งสองสาม
สองสามยอมไม่หลอก trick or treat ครับผม
ยอมไม่หลอก Trick or treat
เป็นไงบ้างหลายๆคนชื่นชอบเพราะว่าดนตรีติดหูท่าเต้นก็น่ารักด้วย
นี่
อืม
คือเป็นเพลงที่คือก่อนหน้านี้ก็เป็นเพลงฮงใช่ไหมครับที่แบบว่าเพลงหนักๆมาอะไรเงี้ยจนมาถึงเพลงนี้ก็แบบว่าอยากกลับมาน่ารักบ้าง
อ่าใช่ใช่
ใช
แบบคล้ายๆอืมๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าด้วยความที่เรามีสไตล์การเต้นที่หนักมาตลอดเพลงนี้ก็อยากจะแบบลองเบาลง
่
รอครับ
ไม่ใช่เบาลงหรอกเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนสไตล์การเต้นเป็นสไตล์
แล้วเบาเบาไหม
อ่า
ที่ LYKN ไม่ค่อยได้เต้นเท่าไหร่อ่่ามากขึ้นมากกว่า
ใช จะแบบโอ s คูลหน่อย
ใช่ครับผม
มีได้มีได้เข้าไปดูคอมเมนต์บ้างไหมเออแฟนแซวอะไรยังไงบ้าง
มีปริ้นให้ดูไหมครับ ไม่ได้ไปดู
เดี๋ยว
การจัดให้หน่อย
ดูเราเราดูอยู่เราอย่าไปโกหกเขา
ไม่ก็ก็มีดูบ้างแฟนก็แบบเห็นว่าแบบพวกเราเปลี่ยนไปเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ซิงเกิลแรกมาจนถึงอันซิงเกิลนี้ก็คือแตกต่างไปหลายรสชาติมากของพวกเราใช่ใช่
เอ อ
ไม่มันเขามีภาพภาพเปรียบเทียบด้วยนะ
ไหมแล้วก็
Exactly
เขามีภาพเปรียบเทียบจากแบบว่าฮาโลวีนปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
อะไรนะ อ่า
แอบรักแอบรัก
เป็นปีนี้มันเป็นยังไงบ้างก็คือแบบว่าแตกต่างจากด้านแบบว่า ของพวกเราด้วย image ของพวกเราด้วยแล้วก็เอ่อทางด้านเพลงด้วยใช่ครับก็มีแตกต่างกันเยอะ
เพลงใช่
ต่อไปมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไหม
เออจริงๆก็อยากจะแบบว่าลองทำแนวใหม่ๆบ้างครับเพราะว่าเหมือนซิงเกิลที่เจ็ดเนี่ยก็คือแบบว่าในเพลงเพลงหนึ่งก็แบบว่ามีหลายแนวด้วย
อืม
ใช่อย่างเช่นแบบว่าท่อนของพี่ฮงเนี่ยก็เป็นแบบเป็นท่อนที่ใช่ใช่ซาซ่ามาเลยที่แบบว่า
ซาวซ่ามาเลย
LYKN ไม่เคยทำมาก่อนใช่ครับ
อืม
เราที่มีส่วนร่วมไหมหมายถึงว่าเราได้ create งานนี้คือเอาไว้บ้างไหม แบบได้คิดใน
ก็
part ของตัวเองกันไว้บ้างไหม
มาถึงอะไรนะครับ
เดี๋ยวคุยกับฉันก่อน
มาถึงอะไรนะฮะ
หมายถึงว่ามี create ความฝันอยากจะทำเพลงอยากจะทำอะไรที่เป็นแนวของตัวเองบ้างไหมเออ
อ๋อ คือในอนาคตของ LYKN ในอนาคตของ LYKN นะครับ อืม ก็ <coughs> เหมือนเราก็ได้คุยกับผู้ใหญ่ไปบ้างแล้วครับ ว่าแบบว่าในอนาคตอันใกล้ปีหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็ให้การบ้านเรามาแบบว่าไปหาสไตล์หรือไปหาอะไรที่เราอยากทำมาทั้ง
ใช่
ทั้งกลุ่มและทั้งแบบ เดี่ยวด้วยว่าแบบเราอยาก present ตัวเองออกไปทางไหนอะไรเงี้ยครับใช่ก็สำหรับซิงเกิลของปีหน้าจะเริ่มต้นด้วยแบบว่า
อืม
LYKN ก็จะแบบ
เฮ้ย
เอ้ยอย่าพูดดิ
ไม่ได้พูดหมายถึงว่าเราต้องรวมหัวกันก่อนแล้ว
อ๋อ
อ่า
ค่อย ผลิตผลงานออกมาอยู่ เนาะ
ก็ห้ามไว้ก่อนไงเผื่อมีอะไรหลุดออกไปห้ามไม่ทัน
I don't know yeah man เออห้ามไว้ก่อน
ไม่มีไม่มี
โอเค
ดักไว้ก่อน
หลุดหรอกบอกเลยบอกเลยพี่
อืม
professional
โอเค man เชื่อใจ
อ่า
trust me
จริง
ไม่คือบางคนมันชอบแบบว่า อาร์ แอนด์ บี อ่ะ easy listening หรือว่าแบบว่าอ่ะผมชอบร็อกเงี้ยก็แบบว่าเอามาแบบ brainstorm กันว่าแนวพวกเนี้ยสามารถเอามารวมกันแล้วก็แบบออกมาเป็นแบบแนว T-pop ได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช่ก็ลองดูว่าอาจจะแบบว่าเป็น color ใหม่ๆของ T-pop บ้างอะไรเงี้ยใช่
แฟนๆถามว่าปีหน้าจะเห็น โตขึ้นเป็นหนุ่มมากขึ้นถูกไหมคะจะได้โชว์ความเป็นหนุ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็ปีหน้าเราโตขึ้นแน่นอนครับ
เฮ้ยมีอะไรอีกมีอะไรหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อหมายถึงว่าคือด้วยความที่ LYKN เพลงเนี่ยก็จะค่อยๆโตขึ้นไปตามแบบว่าความที่เราเริ่มเดบิวต์มาแล้วด้วย คือตอนนี้ก็จะสอง
อืม
ปีแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มีหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าอยากพัฒนาไปได้ให้มันมากขึ้นไปกว่านี้อีกอะไรเงี้ยแบบว่าช่วงแรกๆก็อาจจะมีข้อบกพร่องตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งผ่านมาถึงตรงนี้เราก็รู้สึกว่ายังมีบางจุดที่
อ่าใช่
LYKN ยังทำได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยแม้จะผ่านอลิสคอนเสิร์ตมาแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ายังมีอีกหลายเป้าหมายที่ LYKN อยากจะทำให้ได้ แล้วก็อยากให้ LYKYOU ทุกคนรอติดตามด้วยครับ
อืม
part เพลงจบไปแล้วค่ะ part ซีรีส์กันบ้าง
นี่
อ๋อ
เออเป็นยังไงบ้างแต่ละคนอัปเดตกันหน่อย
Tempo Series HEART THAT SKIPS A BEAT ใกล้แล้ว
คำถามคำถามคืออะไรนะ
ใกล้เข้ามาแล้ว
อ๋อคำถาม
ตื่นเต้นไหมครับคุณวิลเลียม
ผมพูดชื่อขนาดนี้แล้ว
โหตื่นเต้นมากครับเอาจริงๆเอ่อช่วงนี้คือตอนนี้เราเหลือประมาณอีกหกคิวเองเราก็จะ
ใกล้แล้วอะไรอย่างงี้
น้อยมาก
เสร็จแล้วใช่ครับก็ตอนนี้มีแค่แบบว่าเป็น คืออยากจะบอกว่าแบบเป็นซีนที่แบบว่าแต่ละซีนก็
เอาดีๆเอาดีๆซีนอะไรซีนอะไร
อ๋อ
ซีนอะไร
เป็นซีนที่ ซีนใหญ่ๆละ
เออ
อ่าใหญ่มาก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 
เกือบแล้วเกือบแล้วเห็นไหมล่ะเกือบแล้ว
คือด้วยความที่อ่าซีรีส์ของเราเป็นเกี่ยว T-Pop ด้วยนะครับก็ มันก็เกี่ยวการเต้นบอยแบนด์อยู่แล้วใช่ครับ
เอ
อ่า
ก็ด้วยความที่
อ
member นะครับในวงเนี่ย
เฮ้ย
member ห้าคนเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นศิลปินอยู่แล้ว
มันยังไง
จ้
โอ้
และในเรื่องก็เป็นศิลปินอีกนะครับ
า
โอ้แสดงว่า
เออ
และแปลว่าเราทำถึงแน่นอน
นี่
เอ้
โอ้
ย
อยากให้เราติดตามกันใกล้แล้วใกล้แล้วเร็วๆนี้น่าจะมีอะไรมาให้แบบว่าทุกคนได้ตื่นเต้นกันแน่นอน
ใช่ ใช่แล้วก็มีจริงๆแบบว่ามีพี่นักแสดงอีกหลายคนเลยครับที่มาเล่นในบ้าน
ใช่
ใช
จี เอ็ม ที วี แล้วก็มีพี่เอสด้วยครับที่เล่นคู่กับผมครับใช่ครับ
่ ฝากด้วยฝากด้วยครับ
ความเข้มข้นมันจะขนาดไหนคะ
โอ้เข้มแน่นอนครับ
แน่นอนครับว่ามีทุกรสชาติครับผมบอกเลย
มีรสชาติอะไรบ้างไหนบอกมาสิ
รสชาติอร่อยแน่นอนให้รู้อะ
นี่เรียกว่าลมมากลมกล่อม
อ่า
ใช่
บอกเลยว่าอะไรที่คุณไม่เคยเห็นเนี่ยก็จะได้เห็นเพราะ
นัว
นี่
ว่า character แต่ละคนเนี่ยก็จะแบบว่าอาจจะต่างหรือไม่ต่างกับตัวจริงมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้
ครับผม
แล้วก็บอกเลยว่าเป็นเพราะว่าเป็นซีรีส์แบบว่าซีรีส์บอยแบนด์ก็ มีเพลงให้ทุกคนฟังอย่างแน่นอนครับผม
บอกบอกนิดนึงว่าเพลงเยอะมาก
โม
ถูก
โอ้ย
ใช่เพราะพวกเราไปพวกเราไปซุ่มอัดกันมาแล้ว
ประมาณเจ็ดสิบแปด ใช่แล้ว
ร้อยกว่าเพลง
ก็ร้อยร้อยนิดนิดฮะนิดนิด
อือ ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ไม่น่าจะจบซีรีส์
ไอ้เก่งซะละ
ไม่แต่เพลงของวงมาเนี่ยก็จะแตกต่างจาก LYKN ก็เลยอยากให้ทุกคนรอฟังเพราะว่า
อืม
มันไม่เหมือน LYKN เลยเอางี้เอางี้ดีกว่า
โอเค
ใช่ใช่
เพราะเราฟังแล้วแบบเอ้ย มันไม่เหมือนกันเลย
ไม่ได้แบบว่า
โอบรอเลย
character ของทั้งห้าคนอ่ะมันแบบไม่เหมือนตัวจริงเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็อาจจะแบบมีเหมือนบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่เหมือนเลยครับก็แบบว่า
ใช่
อืม
แนวเพลงก็เลยแบบว่าจะแตกต่างจาก LYKN มากพอสมควรเลยครับ
อยากให้เราติดตามกัน
ใช่ครับ
อยากรู้ถึง character ห้าคนเนี้ย
อ่า
character ที่แต่ละคนได้รับคนไหน
เอาเท่าที่พูดได้
เออ
อ่ะเริ่มจากน้องเลโก้ก่อนเลยครับ
เราให้เข้าก่อน
ตั้งนานไม่โยนอะไรเรื่องการตัดสินใจร่วมกันเนี่ยไม่โยน
เอาเท่าที่พูดได้
ก็
มันไกลแค่ไหนเอาเอาแค่แบบ
อ่า
นิดหน่อยนิดหน่อย spoil น้ำจิ้ม
เล็กน้อยเล็กน้อย
คือผมว่ากับซีรีส์เรื่องแรกอย่างเงี้ยผมมันก็ อาจจะต้องเป็นบทที่สำหรับตัวน้องเลโก้เอง จะไม่ได้ไกลตัวมาก แต่นั่นคือความท้าทายของเลโก้ที่ต้องทำให้เลโก้ในตัวจริงกับเลโก้ในซีรีส์ต้องแตกต่างกันครับผมอ่ามันก็จะมีมุมที่อ่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากให้ทุกคนจะได้คอยติดตาม เพราะว่า conflict ก็จะไม่ได้มีแค่เป็น conflict ของตัววง ก็จะมี conflict ของตัว member ด้วย ยังไงก็รับรองว่ามันจะเป็นเอ่อซีรีส์ที่นอกจากจะได้ความสนุกแล้วมันจะได้แบบข้อคิดหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยครับ ยิ่งกับเอ่อโครงการ T-Pop ที่ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสเนาะมันก็อาจจะเป็นได้แสดงมุมที่ทุกคนอาจจะอยู่ในความคิดแต่ว่าแบบจะได้เห็นว่าปัญหาตรงเนี้ยมันคืออะไรใน industry นี้ครับผมใช่
ตอบดีมาก
ตอบดีมาก
ไปพี่นัทไม่ใกล้เคียงเลยครับ
เลยพี่พี่นัทลอยเลย
ไม่ฟังฟังอยู่ฟังอยู่
เป็นยังไงบ้าง character จูนจูน
เพราะผมคิดว่า character ผมน่าจะไกลตัวผมมากพอสมควรเลยครับเพราะรู้สึกว่าตัวเองกับตัวที่ผมเล่นก็คือจุนนั่นเองนะครับ ก็แตกต่างหลาย ๆ เรื่อง ตั้งแต่การเวิร์กช็อปแล้วก็คือผมต้องเวิร์กช็อปในด้านที่ผมไม่มีเลย แล้วก็ make มันขึ้นมาให้มันออกมาเป็นตัวละครชื่อจุนนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมจะเปลี่ยนไปเยอะมากๆ ทุกคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นผมในสีแบบที่ทุกคนเห็น ทุกคนเห็นในแบบการเป็น LYKN อะไรอย่างเงี้ยในวงมาสผมก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเลยครับ อยากให้ติดตามครับว่าจะเป็นยังไงว่าจุนจะนิสัยเป็นยังไง
อ่า
character เป็นยังไงต้องรอติดตามเลยครับ
อ่า ผมก็รับบทเป็นเทมครับก็เอ่อรู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนตัวไม่เหมือนวิลเลียมเลยแบบเลย เพราะว่าด้วยความที่ผมแบบว่าค่อนข้างจะแบบว่าอ่ะตัวจริงวิลเลียมอาจจะแบบว่ามีความสมาธิสั้นนิดๆอะไรเงี้ยแบบว่าชอบทำนู่นทำนี่ดีด้าตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่า
เรื่องจริง
พอไป แต่ว่าพอไปเป็นเทมเนี่ยมันจะมีความเป็นเป็นเป็นผู้นำอะไรเงี้ยเป็น leader เป็น leader ที่แบบว่าแบบคอยตัดสินใจทุกอย่างเพื่อ
ได้ อืม
เพื่อเพื่อนๆทุกคนในวงใช่ครับหรือว่าแบบเป็นคนที่คอยแบบว่ารับสารจากเพื่อนแบบว่าเพื่อนมีปัญหาอะไรก็จะแบบว่าคอยแบบคุยกับ
อืม
head ให้ได้อะไรเงี้ยใช่เป็น
อืม
feel นั้น
ส่วนรวม ภูมิใจภูมิใจ
ครับผมส่วนเออส่วนวะ
สวน
สวน
เป็นสวนหย่อมหรือว่า
ส่วนที่
ส่วน
อะไร
บ้านนะ
สวนผม
ดีแลน
ส่วนส่วนผมนะครับผมก็
เราไม่น่าพูด
ไอ้ไอ้โอ้โห
ของผมเนี่ย ผมอะคือตัวจริงอะไม่ค่อยไม่ค่อยโกรธใครง่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่
เอ้ย เออแล้วเรื่องนะครับ
แต่ตัวจริงดีแลนก็คือแบบว่า
เอาร้อนเหรอ
มันจะแบบว่าดูเป็นก้างขวางคอของโลกใบนี้
ก้างขวางคอ
ก้างก้างก้าง
ก้างขาขวาง
ก้างขวางคอ
ก้างขวางคอนะครับ
คอ
ของโลกใบนี้ก็ จะอารมณ์ฉุนเฉียว แล้วก็ดูร้อนดูร้อนระอุกว่าแบบตัวจริงของผมอะไรอย่างงี้ก็ แต่ว่าไอดีแลนมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันมีปมของมันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากให้ทุกคนติดตามอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ตัวละครมันเยอะในเรื่องนี้ก็บอกเลยว่ามีปมหลายปมของแต่ละตัวละครให้ทุกคนแบบคอยติดตามว่าแบบว่า
นักอุดเบ็ด
มันจะคลายปมของตัวเองได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ถูก
ก็ ฝากด้วยครับ
ครับผมก็ในเรื่องเป็นเปเปอร์นะครับเปเปอร์ก็จะสำหรับผมก็จะมีความต่างกันอยู่คือคือถ้ามองเผินๆแบบว่าถ้าเริ่มดูแรกๆทุกคนก็อาจจะแบบมันอาจจะมีกลิ่นของตุ้ยอยู่แหละแต่ว่ามันจะเป็นตุ้ยที่แบบว่าเป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่เปเปอร์ในเรื่องจะมีความเหมือนมีความโตกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีความนิ่งกว่าตุ้ยในเนี้ยตุ้ยก็จะดูแบบดุกดิกดุกดิกพูดมากๆเสียงดังๆอะไรเงี้ยแต่เปเปอร์ก็จะแบบมีขั้วตรงข้ามบางอย่างที่ตรงข้ามกับตุ้ยพอสมควรก็อยากให้ฝากติดตามกันเพราะว่าเทมโปบอกเลยว่าทุกคนนี่คือตั้งใจทำมากแบบว่า แต่ละคนไม่ว่า character จะเหมือนหรือต่างแค่ไหนก็ต้องทำการบ้านอยู่ดีครับไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าพี่เอสหรือว่าพี่ๆทุกคนนะครับก็ทุกคนตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้อยากให้ทุกคนติดตามกัน Tempo The Series ครับผม
สุดท้ายท้ายสุดอยากให้ขอบคุณเอ่อสตาร์ลิมปิกหน่อยบัตรเอาไปแล้วเป็นตัวแทนที่ในค่ายแล้วกัน
นี่
อ่า
ให้น้องๆ
ครับผม
ก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆ นะครับที่ support พวกเรานะครับ ที่ซื้อบัตร Starlympic ตอนนี้บัตรก็โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากให้ไปสนุกกันเยอะๆนะครับ ในวันแข่งกีฬาก็พี่ๆ ตั้งใจกันมาก มีซ้อมกันซุ่มซ้อมกันเยอะมากๆ อยากให้ไปติดตามขอบคุณมากๆนะครับผม
ครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบติดตามขอบสนามเหมือนกันก็ยังมี live streaming อยู่
ถูกต้องนอกจากเล่นกีฬาแล้วยังมีมินิคอนเสิร์ตเรียกมินิไหมไม่รู้แต่ว่า
ใช่
เด็ดจัดเต็มมาก
จัดเต็มมาก่
ใช
คนขึ้นไปเยอะมากเหมือนกันครับ
เต็มที่แน่นอนอย่าลืมนะครับ Thai Ticket Major นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยคร
ขอด้วย
ครับผม
ับ
ครับ